ที่บริเวณท่าเทียบเรือประมงสงขลา เรือประมงทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ที่จอดเรียงรายอยู่ที่บริเวณท่าจอดเรือ ท่าเทียบเรือประมง เตรียมออกเรือทำการประมงในเย็นวันนี้ หลังคลื่นลมในทะเลลดความรุนแรงลง จนสามารถออกเรือจับปลาได้ โดยเรือประมงเข้าคิวกันทยอยลงน้ำแข็งที่บริเวณท่าโม่น้ำแข็ง ซึ่งในวันนี้รถห้องเย็นบรรทุกน้ำแข็งหลายคัน จอดรอลงน้ำแข็งให้กับเรือประมง รวมทั้งเตรียมอุปกรณ์และเครื่องมือในการทำการประมง ทั้งอวน น้ำมันเชื้อเพลิง น้ำจืด และเสบียงอาหารลงเรือพร้อมแล้ว ก็จะออกเรือทำการประมงในเย็นวันนี้ หลังต้องหยุดออกเรือมาหลายวัน หลังฟังการรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาวันนี้ ก็พร้อมออกเรือ เนื่องจากคลื่นลมลดความรุนแรงลง สามารถนำเรือออกทำการประมงได้ จึงต้องใช้โอกาสนี้ออกเรือทำการประมงไปก่อน เพราะมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน อาจเกิดคลื่นลมแรงมาอีก ในขณะที่คลื่น 2 เมตร สามารถออกเรือได้ทำการประมงได้โดยเฉพาะเรือประมงขนาดใหญ่